เวฟ 110i 2010 นะครับเบาะขาดนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะหุ้มนะครับ คุณลูกค้าบอกให้เปลี่ยนนะครับ ผมแนะนำ2อย่างนะครับมีหุ้มเสริมแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ วันนี้เราจะลองหุ้มดูนะครับ ลูกค้าบอกหุ้มได้ก็หุ้มนะครับ นี่นะครับประหยัดช่วยกันนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเสริม1 2 3 4นะครับแล้วก็หุ้มใหม่นะครับ โอเค ชึบ น็อตอยู่ในนี้ครับ นี่ หุ้มนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอ้ ปัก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  ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ทันเลย นี่ ผ้าเบาะใหม่นะครับใช้ไรก็เดิมนะครับนี่ ตะเข็บสวยงามนะครับ หาหลุมเรียบร้อยครับนี่ ลองดูสิ นี่ มึงเลยเต้
หน้านี้บัตรจนหนวด ยายคุณโม
ไปแล้วนะครับหุ้มเบาะ